สวัสดีครับนี่ครับวันนี้ก็ซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะครับ จะมาทำ ที่ดักปลากดนะ ซึ่งอันเนี้ยผมจ้างเขาทำนะครับอันเนี้ยไอที่อุปกรณ์ดักอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง อ่าทำไม่เป็น <laughs> บอกตรงๆคือทำไม่เป็นนะครับแต่เรารู้ว่าเออมันหน้าตาเป็นยังไงเราดูจาก YouTube นี่แหละแล้วก็เคยใช้ตอนเด็กๆนะครับนี่ครับเวลา จะรีวิวให้ดูนะฮะ เวลาเขาเรียกอะไรปลา ปลามันนะฮะมันอ้าเข้ามานะฮะมันก็จะมีรูอย่างนี้เข้าไปเนาะไปงับไม้ไปงับเหยื่อ ซึ่งตรงนี้ครับมันจะมีเขี้ยวสำหรับ เกี่ยวนะครับมามันจะมีลวดอยู่นะครับ พอมันเกี่ยวปุ๊บมันก็จะปิด อย่างเงี้ยครับ ซึ่งทำให้ปลามันก็จะติดอยู่ด้านในนะ นี่ครับซึ่ง มันก็เจ๋งดีนะเออมันก็เจ๋งดีแล้วก็มันจะเป็นเอ่อ เรียกว่าที่ดักปลากดละกันครับส่วนใหญ่มันจะเป็นปลากดปลาน้ำลึกนะ ซึ่งเออ ทำให้ ปลากดมันก็จะเข้าไปติดนะครับ อันนี้ผมมีอยู่เจ็ดลูกนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นทดลองแล้วกันอันนี้ก็ไปซื้อเชือกมาเดี๋ยวเราจะมาผูกนะครับอุปกรณ์ก็คือผูกด้านหลัง เพื่อให้มันตกลงไปในน้ำตอนที่มันถึงถึงพื้นนะครับแล้วเราก็ ใส่เหยื่อ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกแล้วตอนตอนนี้เราจะต้องทำอุปกรณ์ให้มันพร้อมก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันยังเช้าอยู่เราทำไว้เย็นนี้เราก็จะเอาไปลงเรือ ครับไปหาปลาในแม่น้ำกันแล้วก็มาเก็บตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับซึ่งภารกิจวันนี้ผมหลายอย่างเลยนะครับอ่าอันนี้ก็คือเนี่ยครับมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะเผื่อ เผื่อใครอยากเอาไปใช้เอาไปทดลองแต่ผมไม่แน่ใจว่าปลามันจะติดผมหรือเปล่านะ เออยังพูดยากอยู่นะครับเพราะว่า เรายังไม่ได้ทดลองใช้จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มเนาะ ก็ต้องมาดูกันครับว่ามันจะติดไหมนะครับนี่ เดี๋ยวเรา ทำอุปกรณ์กันครับ นี่นะครับทำอยู่ในสวนนะครับโอ้โหยุงเยอะมากนะฮะนี่ต้องจุดยากันยุง <laughs> ตอนนี้ ยุงเยอะมากครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ใช้เชือกนะครับนี่เชือก เพราะว่าเราจะต้องมา เอ่อร้อยเชือกเข้าไปก่อนนะครับ นี่ เพราะว่า เดี๋ยวตอนลงแม่น้ำเนี่ยเราจะได้ไม่เสียเวลามานั่งทำนะครับ ก็ ร้อยเชือกเข้าไปนะฮะ ร้อยเชือกเข้าไปด้านในนะฮะแล้วเราก็ หารูอีกรูนึงออกไปนะครับเพื่อจะมัด อ่าพอออกด้านล่างนะครับนี่ เราก็ดึงเชือกนะนี่ เอามัดเอาไว้ แล้วก็มัด มัดให้มัน อยู่เนาะเวลาเราดึงขึ้นดึงลงนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วแต่ว่า เราก็เลยจะใช้เชือกให้มัน เกิดประโยชน์มัดให้มันเลยเอาไว้ เพราะไม่อยากให้มันขาด ตอนเราดึงขึ้นดึงลงนะครับนี่ อืม นี่นะครับนี่ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นี่ เวลา เนี่ยครับเวลาเราหย่อนเหยื่อลงไป นี่ มันก็จะปิด เอ้า <laughs> เชือกไม่รัดเฉย มันไม่โป๊ะล่ะ เอาใหม่ ทำไมเชือกไม่ดังโป๊ะ ปกติเวลาเรา เรากดไปข้างหน้านะฮะเนี่ย อ๋อ มันต้องลองนะครับไม่งั้นเดี๋ยว พลาดนะเอออ๋อรู้แล้วเวลาเราเราจะเราจะให้เราจะใส่เหยื่อใช่ไหมครับ เราให้ตรงเนี้ยมันขัดเข้ามานี่แล้วเราก็ขยับเขาขึ้นอ่านี่โอเค เราต้องขยับให้ปากปากปากไม้ตรงเนี้ยครับ มันมันมันเลยขึ้นมา เดี๋ยวนะ มันต้องลองนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยดักด้วยนะ เคยดักตอนเด็กนานมากแล้วมันคนละแบบนะฮะ นี่ อ่าโอเคเพราะถ้าเกิดเวลาดึงเนี่ยฮะมันก็จะปุ๊บเข้าไปแต่ครั้นี้ตรงตรงข้างๆข้างหน้าเนี่ยให้มันขึ้นเนินขึ้นมาแต่ตอนเราใส่อ่ะเราต้องกดหน้าลงไปอ่าโอเคเข้าใจแล้วโอเค เป็นไงผมต้องทดลองไม่งั้นเดี๋ยว พลาดนะครับตอนที่เราใส่เหยื่อแล้วนะนี่ นี่ก็คืออันที่หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ทำการมัดขวดไว้นะครับเพราะว่า มันยาวไม่ได้นะครับเชือกนะครับ ยาวมันจะเปลืองแล้วก็มันจะยาวเกินนะครับเราก็จะใช้วิธีการผูกขวดเอาไว้ทำเป็นชุดๆนะครับนะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับหนึ่งชุดแรกนะนี่ผมก็จะจับชุดไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะว่ายและเร็วนะตอนที่เราออกหาตอนเย็นนี้นะนี่ เดี๋ยวเราทำกันไปอีกครับ ที่สอง ก็โอเค ลุยต่อครับ ร้อยกันต่อนะครับ นานมากแล้วนะครับ ไม่ได้ดักปลากด แต่ก่อนอุปกรณ์มันไม่ให้ปี๊บทรงนี้นะ อีกแบบหนึ่งตอนเด็กๆครับ มันจะเป็น ตรงป้อมๆนะ ผูกให้แน่นนะครับ นี่ แล้วเราก็ดึงเชือกขึ้นมา พออันหนึ่งได้แล้ว อันสองมันก็จะไวแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ เราจะเป็นเชือกเส้น เส้นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าเราใช้ขวดมันจะได้ลอยน้ำด้วย แล้วก็เป็นจุดสัญลักษณ์ที่เรา จำได้นะ ว่าเออเราเราวางไว้ตรงไหนครับ มันก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่เรา เอามาใช้กันนะครับ พอได้เสร็จผมก็เอามาผูกกับขวดเอาไว้นะฮะเนี่ย นะครับ ผมก็จะผูก นี่ครับ ใครมีวิธีการทำเหยื่อหรือเอ่อ ตัวที่ดักนะ ผมก็ไปสอบดูวิธีการทำแล้วนะ ผมทำไม่ได้นะ <laughs> รู้ตัวเองเลยนะครับ เราไม่ใช่สายช่างนะครับ <laughs> เราก็อาจจะไม่มีความสามารถทางด้านการทำอุปกรณ์นะ นี่ แล้วก็ หักไปเรื่อยๆ ทำกันต่อนะครับ ยากันยุงเลยผม อืม นี่นะครับผมก็ทำอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็เป็นชุดๆไปอ่ะนี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเย็นนี้ผมไปดักปลาแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วก็จะได้ปลาไหมฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องมาลุ้นกันอีกนะฮะนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเบ็ดไม้ไผ่ด้วยนะวันนี้เราเปลี่ยนรูปแบบมาหาปลาแบบอื่นบ้างนะเดี๋ยวจะเบื่อการตกปลาซะก่อนแล้วช่วงนี้บางจุดน้ำมันเน่าเนาะฝนมันตกนะครับก็เลยต้องปลาไม่ค่อยมีนะครับก็ต้องเปลี่ยนวิธีการหาปลามาหาในแม่น้ำดูนะครับ